สวัสดีครับน้องๆ นี่คือการติวแกทเชื่อมโยงคอร์สติวเข้มกับติวเตอร์อารมณ์ดีพี่นกหวีดเองจ้า บทความที่ สามสิบสาม เรายังอยู่ในบรรยากาศของความสุขครับ เรื่องนี้ชื่อว่าระดับความสุขไปดูรหัสข้อความกันก่อนเลย เรื่องนี้กล่าวถึงความสุขที่เกิดจากการเสพสิ่งบำรุงบำเรอต่างๆ ความสุขทั้งผู้ให้และรับ ความสุขจากการให้ ความสุขที่เกี่ยวกับธรรมชาติ มีแม้กระทั่งความสุขที่อยู่เหนือการปรุงแต่งนะครับ กล่าวถึงผลงานที่แท้จริงตามธรรมชาติ การได้อยู่ในธรรมชาติที่เกื้อกูลชีวิต การได้อยู่ในสังคมที่ช่วยเหลือกัน แล้วก็มีข้อความต้องมีให้ได้ ไม่มีไม่ได้ เอ๊ะ มันยังไงกัน สุดท้ายคือประเภทหรือขั้นของความสุขครับ มีการแบ่งความสุขออกเป็นขั้นๆด้วยนะครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้น มาลองอ่านกันดูครับ เพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ขั้นไหนแล้ว ความสุข ห้า ขั้น มีดังนี้ครับ แหม มาแบบนี้ก็ดีนะสิครับ ใช่ครับ เป็นแบบดี แจกแจง แบ่งออก เป็นลักษณะของลูกคนกลางอยู่แล้ว โดยข้อความ หนึ่งศูนย์ เป็นแม่ ส่วนลูกคนแรกก็คือ ศูนย์หนึ่ง ความสุขจากการเสพสิ่งบำรุงบำเรอต่างๆ ซึ่งเป็นความสุขขั้นที่หนึ่งครับ ขั้นนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้เสพหรือขาดสิ่งบำรุงบำเรอ ชีวิตก็จะหมดสุข จึงต้อง ต้องมีให้ได้ ไม่มีไม่ได้ ซึ่งเป็นลักษณะ อ่า มาแล้วจ้า คำเชื่อมแบบดี เชื่อม ศูนย์เก้า กับอะไรนะ ไปดูสิ ศูนย์เก้า นั้นเป็นลักษณะเด่นของความสุขขั้นนี้ อ๋อ ศูนย์หนึ่ง นั่นเองครับ เป็นลักษณะของถ้าแบบนี้แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง เป็นแม่แน่นอนครับ โยงอมยิ้มหาลูก ศูนย์เก้า ได้เลยจ้า ต่อมาความสุขขั้นที่สองเป็นความสุขที่เกิดจากการให้ ตรงนี้ก็ดีอีกแล้ว เพราะตอนนี้เรากำลังแบ่งความสุขออกเป็นแต่ละขั้นยังไงล่ะครับ โดยแม่ของความสุขแต่ละขั้นก็คือ หนึ่งศูนย์ ดังนั้น ศูนย์สาม จึงเป็นลูกของ หนึ่งศูนย์ แบบนี้ครับ ความสุขจากการให้ ศูนย์สาม นั้นเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ จุดนี้เป็นการอธิบายความหมายของ ศูนย์สาม แยกออกไปอีกครับ ก็ถือว่าเป็นแบบดีเช่นกัน แต่คราวนี้เนี่ย ศูนย์สาม เป็นแม่ครับ และมีลูกคือ ศูนย์สอง ยงเลย ถัดลงมาอีกก็คือความสุขขั้นที่สามซึ่งนั่นก็คือความสุขที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ศูนย์สี่ ครับเช่นกันกับความสุขขั้นอื่นๆก่อนหน้านี้ ศูนย์สี่ เองก็เชื่อมความสัมพันธ์แบบดีกับ หนึ่งศูนย์ เช่นกันจ้า ตรงนี้มีต่ออีกหน่อยครับบทความกล่าวว่าความสุขขั้นที่สามนั้นเนี่ยประกอบด้วยการได้อยู่ในสังคมเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันไม่เอาเปรียบกันรวมถึงการได้อยู่ในธรรมชาติที่เกื้อกูลต่อชีวิตตรงนี้นอกจาก ศูนย์เจ็ด แล้วยังมี ศูนย์แปด ด้วยนะครับคำเชื่อมคือคำว่าประกอบด้วยเป็นแบบดีซึ่งเป็นการบอกถึงองค์ประกอบของความสุขขั้นที่สามหรือ ศูนย์สี่ นั่นเองครับโยงแบบนี้ นอกจากนั้นแล้วองค์ประกอบของ ศูนย์สี่ ยังรวมถึงการทำงานแล้วได้ผลงานที่แท้จริงตามธรรมชาติ ศูนย์หก ด้วยนะครับก็แสดงว่า ศูนย์สี่ เนี่ยมีลูกอีกคนคือ ศูนย์หก จ้าโยงเลย การทำงานแล้วได้ผลจริงตามธรรมชาติก็อย่างเช่นงานของนักเรียนคือการเรียนใช่ไหมผลของการเรียนก็เพื่อให้เกิดการเรียนรู้เมื่อมีความรู้ก็มีความสุขสุขที่ได้รู้ยังไงล่ะครับแต่ถ้าเรียนไปเพื่อมุ่งหวังคะแนนหรือเงินรางวัลต่างๆก็ถือว่ายังติดอยู่ที่ความสุขขั้นที่หนึ่งดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าความสุขขั้นที่หนึ่งสามารถลดความสุขที่เกิดจากการทำงานแล้วได้ผลตามธรรมชาติซึ่งนั่นก็คือ ศูนย์หก นั่นเองครับการลดชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นความสัมพันธ์แบบ F ศูนย์หนึ่ง ยับยั้ง ศูนย์หก แบบนี้ครับ และนอกจากจะยับยั้ง ศูนย์หก แล้วภารกิจของ ศูนย์หนึ่ง ยังมีอีกนะครับนั่นคือการบั่นทอน ศูนย์แปด การได้อยู่ในสังคมที่เอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันอีกด้วยบั่นทอนก็คือคำเชื่อมแบบ F แสดงว่าจุดนี้ ศูนย์หนึ่ง ถือกระบี่สองมือเลยแทง ศูนย์หก และ ศูนย์แปด ในคราวเดียวกันจึก แต่อีกฟากหนึ่งความสุขจากการให้ ศูนย์สาม นั้นกลับช่วยส่งเสริมให้เกิดแหมช่างเป็นคำเชื่อมแบบ A ที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวครับว่าแต่ ศูนย์สาม เป็นเหตุส่งเสริมให้เกิดอะไรกันล่ะเนี่ย อ๋อรู้แล้วนี่ไงความสุขขั้นที่สาม ใจเย็นครับมาอ่านตรงนี้กันหน่อยความสุขจากการให้นั้นช่วยส่งเสริมให้เกิดองค์ประกอบเกี่ยวกับสังคมและธรรมชาติแวดล้อมของความสุขขั้นที่สามถึงจะฟังดูเข้าใจยากนิดนึงแต่ก็พอจะเดาได้ว่าจุดนี้ ศูนย์สาม ไม่ได้เชื่อมหา ศูนย์สี่ แต่เชื่อมหาองค์ประกอบของ ศูนย์สี่ ตั้งหากล่ะครับซึ่งองค์ประกอบของ ศูนย์สี่ ที่เกี่ยวกับสังคมและธรรมชาตินั้นมีอยู่ด้วยกันสามข้อความได้แก่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด เรียงกันแบบนี้เลยถ้างั้นก็โยงแบบนี้เลยจ้า พารากราฟต่อมาบทความอธิบายเกี่ยวกับความสุขขั้นที่สี่ซึ่งไม่มีการเชื่อมโยงนะครับข้ามมาหาความสุขขั้นที่ห้าได้เลยซึ่งนั่นก็คือความสุขเหนือการปรุงแต่งรหัสศูนย์ห้าครับและก็อย่างที่ควรจะเป็นศูนย์ห้าคือความสุขขั้นที่ห้าก็จะต้องเป็นลูกของหนึ่งศูนย์โยงแบบนี้ครับ ซึ่งความสุขขั้นนี้เป็นความสุขที่เกิดจากการพัฒนาปัญญาจนรู้แจ้งเห็นจริงรู้เท่าทันความจริงของโลกและชีวิตเป็นความสุขจากภายในไม่ต้องการอะไรจากภายนอกถึงแม้จะมีสิ่งบำรุงบำเรอที่เป็นของความสุขขั้นที่หนึ่งก็เสพได้แต่ไม่ยึดติดมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่โหยหาซึ่งพี่นกหวีดคิดว่าความสุขขั้นที่ห้านี้เป็นความสุขที่แท้จริงเลยล่ะครับ จบแล้วครับน้องๆไปดูหน้าตาของรถไฟและตรวจรหัสคำตอบกันได้ที่หน้า สี่ร้อย และ สี่ร้อยเอ็ด นะครับพี่นกหวีดขอตัวไปเสพสุขก่อนล่ะ เอ้ยไปสร้างความสุขภายในก่อนล่ะครับบ๊ายบาย